เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 970 741 970 741 เลข5ตัวได้แก่หมายเลข 70741 70741 เลข4ตัวได้แก่หมายเลข 0741 0741 เลข3ตัวได้แก่หมายเลข 741 741 เลข2ตัวได้แก่หมายเลข 41 41 และเลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลข1 หมายเลข1 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลข6โตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล